ขิงเพียว หยุดผมร่วง สร้างผมใหม่ ขจัดรังแค อาการคัน เชื้อราบนศีรษะ ดีท็อกซ์สารเคมี ทำให้ผมกลับมานุ่มนวลเงางาม ตอบทุกปัญหาเส้นผมและหนังศีรษะ ส่วนประกอบจากธรรมชาติ 100% วันอังคารที่ 30 สิงหาคม 2565 เวลา 10 นาฬิกา นายลักษณ์ บุญชละ นายกเทศมนตรีตำบลสันผีเสื้อ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ สภาเทศบาลตำบลสันผีเสื้อ ดำเนินการประชุมสภาเทศบาลตำบลสันผีเสื้อ สมัยสามัญ สมัยที่ 2 ครั้งที่ 3 ประจำปี พ.ศ. 2565 ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลสันผีเสื้อ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ จรัญ ชัยวงศ์ รายงาน